ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับมีแคมเปญบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศนะครับหรือ เอฟ ซี ดี นะครับเป็นการฝากเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดี กับ scb รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับฝาก หก เดือนรับสูงถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสูงขนาดนี้ใครสนใจนะครับลองดูรายละเอียดนะครับสามารถฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก ครับรับอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษเมื่อโอนเงินจากต่างประเทศนะครับหรือถอนเงินจากบัญชี เอฟ ซี ดี จาก scb นะครับหรือต่างธนาคารด้วยสกุล เอส ยู เอส ดี นะครับเพื่อขายรับบาทนะครับและฝากเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีเงินฝากประจำกับ scb นะครับหรือเราจะเลือกลงทุนกับหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงนะครับประเภทต่างๆนะในสกุล ยู เอส ดี นะครับก็สามารถทำได้นะครับรายละเอียดของบัญชีเงินฝากนะครับบริการบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศสำหรับผู้ประกอบธุรกิจหรือบุคคลทั่วไปและชาวต่างชาตินะครับช่วยลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนเพิ่มประสิทธิภาพให้ในการบริการนะครับบริหารเงินตราต่างประเทศแบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง แหล่งเงินได้จากต่างประเทศนะครับ สอง แหล่งเงินได้จากในประเทศแบบมีภาระผูกพัน สาม แหล่งเงินได้จากในประเทศแบบไม่มีภาระผูกพันนะครับ สกุลเงินที่รับฝากก็มีตั้งแต่ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยู เอส ดี ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ จี บี พี นะครับ หรือยูโร อี ยู อาร์ เยนนะครับ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ ดอลลาร์แคนาดานะครับ โครนเดนมาร์กนะครับ ฟรังก์สวิสนะครับ ดอลลาร์ฮ่องกง ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับ หยวน ดอลลาร์สิงคโปร์ ริงกิตนะครับ รูเปียอินโดนีเซีย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวเงินฝากตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความคล่องตัวนะครับ ลดความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เพิ่มทางเลือกและการป้องกันความเสี่ยงนะครับ ในการฝากและการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนนั่นเอง รายละเอียดรับอัตราแลกเปลี่ยนพิเศษนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารสภาพคล่องทางการเงิน พร้อมสร้างผลตอบแทนที่งอกเงยและอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พิเศษที่ดียิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าที่มีการทำธุรกรรมโอนเงินจากต่างประเทศนะครับ หรือถอนเงินจากบัญชี เอฟ ซี ดี จาก scb นะครับ หรือต่างธนาคารสกุล ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพื่อขายรับบาทและฝากเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์นั่นเองนะครับ ก็เป็นทางเลือกใหม่ที่หลายท่านอาจจะสนใจนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะ ช่วงนี้ดอลลาร์ค่อนข้างแข็งค่านะครับ ก็เหมาะสำหรับ นักลงทุนที่อาจจะวางแผนจะลงทุนในต่างประเทศนะครับ ก็แลกเปลี่ยนก่อนนะครับ เอาเงินเข้าตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับบัญชีต่างประเทศก่อนนะครับบัญชีเงินตราต่างประเทศเพื่อรอนะครับจังหวะพิเศษในระหว่างนี้มันก็ได้รับอัตราดอกเบี้ยไปด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเงินฝากประจำมีนะครับสองแบบนะครับฝากประจำสามเดือนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สักหกเดือนได้ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับเปิดบัญชีได้แล้วในวันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถที่จะไปศึกษาข้อมูลก่อนนะแล้วค่อยมาตัดสินใจนะครับหรือโทรสอบถามจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ ต่อมานะครับ หุ้นนะ หุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ย เออไม่ใช่หุ้นกู้ หุ้นนะครับ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะ ถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับ เราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะ บางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี บางผลตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ มันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ เลือกลงทุนได้อิสระนะ ดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับ ในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับ เฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับ หุ้นที่ฟื้นตัวเร็ว แล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะ ความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับ ก็สามารถทำได้ สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับ ถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้ว และถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งๆที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะ ขายก็ได้กำไรดีนะครับ แต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะ แล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง และถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ